สวัสดีครับผม จะเจอกับครูต้นอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการหามัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่เนาะ ครั้งที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องการหามัธยฐานของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ใช่ไหมลูก ครับคราวนี้ครับก็คล้ายๆเดิมหรือคล้ายๆกับ การหาค่าเฉลี่ยในลักษณะของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ก็จะมีตารางแจกแจงความถี่มาให้นั่นเองคราวนี้ในการหาต้องรู้อะไรหนึ่งครับ หาความถี่สะสมเรียงจากน้อยไปมากเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเรียง เนาะ2มัธยฐานตำแหน่งคือ n ส่วน2ไม่ n บวก1ส่วน2แล้วนะในลักษณะของข้อมูลที่แจกแจงความถี่เราจะใช้ n ส่วน2เลย3ก็ หาชั้นที่มัธยฐานมันตกอยู่4เมื่อรู้ทั้ง3ค่าแล้วเราก็จะ ใช้สูตรในการคำนวณโดยครูจะใช้สูตรนี้ครับ สูตรแรกในการคำนวณคือมัธยฐานเท่ากับ L บวกด้วย I คูณกับ วงเล็บตำแหน่งลบกับ FL ส่วนด้วย F L คืออะไร L ก็คือขอบล่างของชั้น ที่มัธยฐานตกอยู่นั่นเอง I ต้องรู้ I คือความกว้างของภาคชั้นนั่นเอง F คืออะไร F ก็คือความถี่ของชั้นที่มัธยฐานมันตกอยู่ FL คืออะไรคือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นที่มัธยฐานตกอยู่นั่นเอง รู้สี่ค่านี้ก็จบเลยสำหรับ การหามาตรฐาน ในลักษณะของข้อมูลที่แจกแจงความถี่เอาละเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปตัวอย่างแรกเลยครับ ตัวอย่างแรกครับ จงหามาตรฐานจากตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้เอาละ เริ่มเลยนะครับคะแนนความถี่ต่อไปความถี่อะไรหรอกความถี่สะสม ครูจะใช้สัญลักษณ์ F นะครับแทนความถี่สะสมจะไม่เขียนความถี่สะสมนะจะใช้สัญลักษณ์คือ F นั่นเอง ชั้นแรกคืออะไรครับก็ยก5มา5ชั้นต่อมาก็เอา5ไปบวกกับความถี่ชั้นที่2ก็จะได้ความถี่สะสมคือ13สุดท้ายก็เอา13ไปบวกกับความถี่ชั้นสุดท้ายก็จะได้ความถี่สะสมคือ20ความถี่สะสมคือ20ก็แสดงว่าความถี่มันคือ20หรือ n เท่ากับ20นั่นเองโอเค ตำแหน่งมาตรฐานครับก็แทนค่าไปเมื่อกี้ตำแหน่งมาตรฐานคือ n ส่วนอะไรเอ่ย n ส่วน2แทนค่า n คือ20ส่วน2เท่ากับ10แสดงว่าตอนนี้ครับเราได้ตำแหน่งมาตรฐานแล้ว คือ10 10มันอยู่ไหน10มันอยู่ชั้นนี้ลูก10มันอยู่ชั้นที่2ฮะ เพราะว่า10มันอยู่ในอะไรครับ10มันอยู่ใน13นั่นเอง เก็ตนะ โอเคตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งมัธยฐานแล้วจากนั้นก็มาหาว่าชั้นที่มัธยฐานคือช่วงคะแนนไหนก็คือช่วงคะแนนที่ครูทำกรอบสีดำไว้ก็คือช่วงคะแนน20ถึง 29 โอเคนะ ช่วงคะแนน 20 ถึง 29 ถามว่าขอบล่างคืออะไร ขอบล่างก็คืออะไรลูก L ของเราก็คือ 10 อะไรฮะ 19.5 ถามว่าช่วงคะแนน 10 ถึง 19 20 ถึง 29 30 ถึง 39 I ความกว้างของทภาคชั้นเรากว้างเท่าไหร่ กว้าง 10 ตอนนี้แทบจะรู้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ รู้ I รู้ L รู้ตำแหน่ง รู้หมดแล้ว จากนั้นก็แทนค่าเพื่อหามัธยฐานครับ ครูก็แทนค่าเลย MED ครูจะไม่เขียนคำว่ามัธยฐานนะครับ จะใช้สัญลักษณ์ MED ก็คือ median แทนคำพูดที่ว่ามัธยฐานนะฮะ จะใช้สัญลักษณ์ MED นะครับ แทนคำพูดที่ว่ามัธยฐานนะ MED หรือ median ก็คือมัธยฐานนั่นแหละ เท่ากับ L บวกด้วย I ผมใช้ I ใหญ่แล้วกัน คูณกับตำแหน่ง ตำแหน่งก็คือ n ส่วน 2 ลบกับ f ส่วนด้วย f เล็ก f เล็กก็คือความถี่ f ใหญ่ก็คือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นนั้น n ส่วน 2 คือตำแหน่ง L หามาแล้วขอบล่างของชั้นที่มัธยฐานตกอยู่คือ 10 อะไรครับ 19.5 บวกกับ I I คือความกว้างของทภาคชั้นกว้าง 10 คูณกับ n ส่วน 2 หามาแล้วคือ 10 อ้าว กาเขามีปัญหาครับเนาะ n ส่วน 2 หามาแล้วคืออะไรลูก10 ครับ ลบกับ f f ก็คือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นที่มัธยฐานตกอยู่ก็คือข้างอะไรครับ ข้างบนนั่นเอง เพราะว่ามัธยฐานมันตกอยู่ชั้นที่ 2 เราก็ไปเอาความถี่สะสมของชั้นแรกนั่นเองก็คือ 5 ส่วนด้วย f f คือความถี่ของชั้นที่มัธยฐานตกอยู่ก็คือ 8 เอาละได้อะไรครับ 19.5 บวกกับ 10 คูณอยู่กับ 10 ลบกับ 5 เหลือ 5 หารด้วย 8 เอาแม่อะไรตัดออกแม่ 2 2 อะไรครับ 2 5 อันนี้ก็ 2 4 4 หาร 5 ได้ 1 จุดอะไรครับ 1.25 โอเคนะ ตัดได้ 1.25 125 คูณ 5 ได้ 625 ก็จะได้ 6 จุดอะไรครับ 6.25 นั่นเอง บวกกับ 19.5 ก็บวกเลยเพราะฉะนั้นมัธยฐานของเราก็เท่ากับอะไรครับ 19.5 บวกกับ 6.25 ก็จะได้ 19 บวก 6 ได้ 25 5 บวกจุด5บวกจุด25 ก็ได้จุด75 ก็จะได้ 25 จุดอะไรครับ จุด75 นั่นเอง วันนี้ตัดทอนบวกเองนะครับ ไม่ใช้เครื่องช่วยคิดแล้วนะครับ เครื่องคิดใช่ครับ เครื่องคิดเลขอ่ะ
โอ้ยคุณภาพกล้องเนี่ยคุณภาพกล้องเนี่ยมากๆนะครับ
ก็ จบแล้วสำหรับการหา มัธยฐานสำหรับข้อมูลที่ แจกแจงความถี่หวังว่าจะช่วยให้เราเข้าใจในเรื่องการหามัธยฐานสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่ ได้ดีขึ้นก็ ไม่เข้าใจตรงไหนก็เปิด กลับซ้ำไปซ้ำมา ดูเยอะๆนะครับก็จะ ทำได้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ครูต้นก็ต้องกล่าวคำว่าสวีดัส สวัสดี นะจ๊ะโอ้ยไม่เอานะจ๊ะครับสวีดัสสวัสดี ครับผมสวัสดีครับ